หยังฮู้ก่อนเนี่ย น้ำชา น้ำชา เอาลงนี่ก่อนเด้อ แคบหมู นี่ดอก นี่ดอกหยัง ดอกอันเก็บมาตั้งแต่วันเสาร์ ว่ามันเป๋นหยังต๋ามเดียวล่ะ ซากุระ กิ๋นดอกซากุระกับขนมเส้น อันนี้ไปได้นี่มา ดู ดูผักเนี่ย นี่ผักจีไทยเด้อ ผักชีไทยนะ ผักจีไทยเนี่ย นี่ผักจีฝรั่ง ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ผักจีบ้านเฮามันหอม มันน้อยก็จริงแต่มันหอม กลิ่นแฮงนะ ผักจีนี่มันใหญ่ แต่บ่ค่อย บ่หอม แล้วก็มันจะแข็ง แข็ง แต่ก็กิ๋นได้ เนี่ย ผักจีบ้านเฮาตี้นี่เปิ้นปลูกขาย เปิ้นจะตัดมันนะ มันบ่มีฮาก เปิ้นจะมาถอนมันตึงต้น กลับไปได้หยังหื้อมา เนี่ย ภาษาไทยฮ้องหยังฮู้ จ๋ำบ่ได้ละ ภาษาเหนือก็ยังบ่ฮู้ จ๋ำบ่จื้อบ่ได้เหมือนกั๋น มะระขี้นกแขก สุดยอด นี่เจ้า ต๋ำเพ่นี่บาทเดียวอะ สิหื้อผ่อเนี่ย ผักนี่ก็มี นะ ผักอันสะระแหน่หอมหอม ปลูกไว้แผ่นตะอี้ตะอี้ ในใบตะอี้ตะอี้ แต่ก่อนนะ หลังบ้านนั่น คนเข้าฉีดยา หายไปหมด นะ โอ้ กำแต๊กำว่าเนี่ย นี่เอาออกมากิ๋นเกิ่งกำนะเนี่ย นี่มันเกิ่งนะ ซื้อมาสองกำกั๋นนะ ปาดโธ่ แอแม่แอแตนนะ นี่ก็ผักชีฝรั่งเนี่ย เนี่ย ผักชีฝรั่ง เอาเนี่ย มันผูกจะเยียะอันลาบหมูหื้อคนแก่ จะเยียะน้ำตก